ยันต์เทพรำลึก ยันเนี้ยให้ลงในใบรักซ้อน หรือใบกาหลงก็ได้ ลงชื่อที่บุคคลที่เราปรารถนา ที่จะให้เขารักเราเมตตาเราเนี่ย ลงชื่อเขาเนี่ยที่กลาง กลางยันเลย เสกแล้วก็เอาไปไว้ที่ใต้ที่นอน บริกรรมด้วยหัวใจพระกรณีจนกระทั่งหลับ ผู้นั้นก็จะรำลึกถึงเรา นอนไม่หลับเพราะคิดถึงเรา ยันหัวใจคาถานะ เป็นคาถาหัวใจพระกรณีว่าดังนี้ คือ นะละลวย โมละลวย พุทธคลั่งไคล้ทาจับจิต ยะจับหัวใจ พุทธังอยู่มิได้ ธัมมังมหากู สังฆัง ซ้องสมสู่ มะอะอุ ช่วยเตือนสติ จะอะภะคะ อาคัจฉายะ อาคัจฉาหิ เอหิ เอหิ ปิยัง มามะมะ นี่คาถานี้ใช้เสกยันต์ดีนักแล สวัสดีค่ะ